สวัสดีครับ ผมอาจารย์โชคเจริญสุขครับ วันนี้ผมพาท่านทั้งหลายมาเข้าชมในหมู่บ้านสัมมากร ไพร์ม เซเว่น หมู่บ้านนี้มีด้วยกัน สาม รูปแบบนะครับ ซึ่งเราจะไปรับชมกันตามหลักของฮวงจุ้ยว่าหมู่บ้านนี้มีบ้านที่ดีทั้ง สาม รูปแบบเป็นอย่างไร เรียนเชิญครับ สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ตอนนี้เราจะมาชมบ้านตัวอย่าง บ้านหลังแรกนะครับ ชื่อแคสเปียนนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูกันว่าในหมู่บ้านหลังนี้ที่มีบ้านตัวอย่างแบบนี้ จะเป็นลักษณะของหัวมังกรยังไง เรียนเชิญครับ สวัสดีครับ เราจะมาต่อกันที่ห้องรับแขกนะครับ ซึ่งเป็นหลักของหัวมังกรของบ้านหลังนี้นะครับ ลักษณะของการวางเป็นรูปตัว L แบบนี้ จะทำให้เป็นลักษณะของการเรียกทรัพย์เข้าบ้านให้กับผู้ที่พักอาศัยในบ้านหลังนี้ รวมไปจนถึงนะครับของโต๊ะกินข้าวที่อยู่ตามหลักของหัวมังกรแบบนี้ จะเป็นตัวกรองทรัพย์และเก็บทรัพย์ไว้ให้กับผู้พักอาศัย การตกแต่ง display ในส่วนของต่างๆของบ้านนะครับ พยายามทำให้ตรงนี้อย่ามีกระจกเงาเข้ามาเป็นส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อที่จะไม่มีการสะท้อนทรัพย์ออกไปจากบ้าน ในส่วนของที่เป็นหลักของฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้นะครับ เตาแก๊สอยู่ในทิศนี้ ธาตุน้ำอยู่ในทิศนี้ เหตุผลดีที่สุดสำหรับของฮวงจุ้ยบริเวณนี้นะครับ เขาเรียกว่าตัวเก็บเก็บทรัพย์ เรียกทรัพย์เก็บกองเอาไว้สำหรับตัวบ้าน ดังนั้นที่มีการตกแต่งบ้านในรูปแบบนี้จะเรียกว่าดีที่สุดครับ ต่อไปเราจะไปเข้าชมในส่วนของห้องทำงานครับ ที่นี่หลักของห้องทำงานจะดีอยู่อย่างหนึ่งประกอบไปด้วยนะครับ ลักษณะของการวางโต๊ะทำงาน จะเป็นในลักษณะของการที่หันหน้าเข้ากำแพงทั้งหมด เหมาะสำหรับการทำธุรกิจขนาดย่อมในบ้านหลังนี้พร้อมกับลักษณะเป็นของพวกธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือ Product ต่างๆ ที่มีการเกี่ยวข้องกับการนำเข้าส่งออกของระหว่างประเทศ จะเหมาะสมกับลักษณะออฟฟิศแบบนี้ครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาพบกับห้อง Master Bedroom นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นห้อง Master Bedroom ถือว่าถูกหลักที่สุด และลักษณะของการออกแบบฝ้าไว้นะครับ ฝ้าเป็นตัวเหลี่ยม แล้วมีไฟทั้งหมด สี่ จุด เป็นตัวกำหนดในทิศทางของการเรียกทรัพย์ พักอาศัยปกป้องเรื่องของความเจ็บป่วยได้ไข้นะครับ และรวมไปจนถึงช่องลมที่อยู่บริเวณหัวเตียง เขาเรียกว่าหลักที่เรียกว่าที่พึ่งพิงที่ถูกต้องนะครับ จะทำให้ผู้ที่พักอาศัยลดอาการเจ็บป่วยได้ไข้เรื่องเกี่ยวกับสมอง ปวดท้อง รวมไปจนถึงนะครับ เรื่องของเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาทกันในบ้าน ลักษณะของการตกแต่งบ้านแบบนี้จะดีมากๆ ส่วนเรื่องของการตกแต่งเพชรที่อยู่บริเวณของหัวนอนนะครับ อีกตัวหนึ่งเลยครับ เหมาะสำหรับคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการเล่นหุ้นครับ หลังจากที่เราได้ดูห้อง Master Bedroom เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปดูห้องของ Walk-in Closet ครับ แล้วถึงห้องน้ำหลักของบ้านหลังนี้ครับ ในส่วนของห้องน้ำ Master Bedroom นะครับ การที่เรามีอ่างล้างหน้าสองอ่างเนี่ย บางคนจะมองดูว่าบ้านคนไทยจะไม่เหมาะสมกับการอ่างสองอ่าง แต่จริงๆแล้วถูกหลักของฮวงจุ้ยนะครับ ตรงส่วนนี้เป็นการของเสริมเรื่องของความรักกันในบ้านหลังนี้ครับ ต่อไปครับเราจะไปดูห้องนอนเล็กกันครับ ในส่วนของห้องนอนนะครับ เบสรูมที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับ ไม่ต้องมีวิตกกังวลนะครับ เรื่องของการที่ลูกหลานของท่านจะมานอนอยู่บริเวณหน้าบ้าน ตรงนี้ก็อีกเช่นเดียวกันครับ เป็นลักษณะของการนอนที่ถูกต้อง เพียงแต่อาจจะต้องมีแก้ฮวงจุ้ยบางอย่าง เช่นนะครับโคมไฟบริเวณหัวเตียงนะครับ รวมไปจนถึงธาตุน้ำที่อยู่บริเวณหัวนอน เพื่อช่วยในเรื่องของการที่เจริญด้านการศึกษาของลูกหลานของท่านนะครับ ถ้ายังไงลองเรียนเชิญดูรูปแบบทางนี้เป็นหลักของฮวงจุ้ยที่ดีอีกด้านหนึ่งครับ ครับ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับ มีส่วนเพิ่มพิเศษครับ ผมเรียกกันว่าการตกแต่งบ้านตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ ชานเทเลียที่อยู่บริเวณช่องแสงของบ้านนี้นะครับ ถ้าจำนวนหกดวงนะครับ จะเรียกว่าตามังกรครับ สำหรับตามังกรในลักษณะนี้จะเป็นตัวหนึ่งเลยครับ ที่เสริมเรื่องของอายุยืนยาว แต่บางบ้านจะต้องใช้จำนวนเลขคี่หรือเลขคู่นะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของธาตุดวงของผู้พักอาศัยครับ อันนี้จะเป็นอีกบ้านอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ชื่อลักษณะรูปแบบบ้านเรียกเมเปิลนะครับ ตรงบริเวณสวนหินที่อยู่บริเวณหน้าบ้านหลังนี้นะครับ เป็นหลักของฮวงจุ้ยอีกทางหนึ่งหนึ่งเลยที่แน่ๆเรียกว่าตัวกรองครับ เพื่อไม่ให้พลังงานของตัวหม้อแปลงไฟฟ้า เป็นตัววิ่งผ่านไปนะครับ จากลักษณะของบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในครับ ในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับ ห้องรับแขกถูกดีไซน์มาเป็นลักษณะของหัวมังกรอีกเช่นเดียวกัน การตกแต่งในลักษณะของธาตุสีไม้ทางบ้านหลังนี้นะครับ จะเป็นตัวหนึ่งครับที่จะเป็นลักษณะของเอกเทศที่เรียกว่าอิสระร่มเย็น แล้วขาดการที่จะไม่ต้องให้ใครมาพึ่งพิงอาศัยมากมายนักอยู่แบบตัวคนเดียว หรืออยู่แบบ Family ขนาดเล็กจะเรียกว่าดีครับ สำหรับโต๊ะกินข้าวในลักษณะแบบนี้นะครับ สี่ที่นั่งพร้อมกับโคมไฟที่อยู่บริเวณบนโต๊ะกินข้าวนี้นะครับ จะช่วยเสริมในเรื่องของเรียกว่าเสริมรากเนื่องจากตรงกับประตูทางเข้าบ้านนะครับ อันนี้เป็นหลักของฮวงจุ้ยที่ดีอีกทางหนึ่งเลยครับ ในส่วนของห้องครัวบ้านหลังนี้นะครับเป็นหลักของฮวงจุ้ยที่เรียกว่าดีมากเนื่องจากการทำกับข้าวเราจะยืนบริหันหน้าไปทางด้านหลังบ้านส่วนซิงค์ล้างจานนะครับจะอยู่ไปทางอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นธาตุน้ำและธาตุไฟที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันจะทำให้คนในบ้านไม่ทะเลาะวิวาทกันครับ สำหรับบ้านในรูปแบบของบ้านเมเปิลนะครับจะมีห้องรองรับผู้สูงอายุอยู่บริเวณด้านล่างนะครับตัวนี้จะเป็นการออกแบบที่ดีเพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุหลับพักผ่อนอยู่บริเวณที่นี่ดีมากแล้วที่สำคัญหลักของฮวงจุ้ยโบราณนะครับจะมีช่องแสงอยู่ทั้งสองด้านตัวนี้จะเป็นช่วยให้ผู้สูงอายุมีความสุขมีอายุยืนยาวปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มาเบียดเบียนครับต่อไปครับไปพบห้อง master bedroom ของบ้านหลังนี้กันครับ ห้องนี้เป็นห้อง Master Bedroom ของบ้านเมเปิลนะครับเป็นห้องที่สวยถูกหลักแล้วก็ที่สำคัญการตกแต่งนะครับเป็นห้องธาตุธาตุไม้ผู้พักอาศัยอันนี้ดีมากแน่นอนครับได้ทั้งสิบสองนักกษัตริย์เลยครับที่จะนอนห้องหลังนี้ สำหรับการดีไซน์ของบ้านเมเปิลนะครับจะมีหลักของหัวมังกรที่เหมาะสำหรับให้เจ้าสัวนอนก็คือเราจะมีสามห้องนอนนะครับประกอบไปด้วย Master Bedroom หนึ่ง แล้วก็สองห้องนอนเล็กครับสองห้องนอนนี้รวมถึงห้อง Master Bedroom ด้วยแล้วรวมกันแล้วเขาเรียกว่าหลักของฮวงจุ้ยเจ้าสัวครับ สำหรับบ้านหลังนี้นะครับเรียกว่าการดีไซน์ในรูปแบบของพายนะครับจุดดีประกอบไปด้วยสามส่วนนะครับห้องรับแขกโต๊ะกินข้าวและแก้ไขเรื่องของการที่เรียกว่าประตูตรงกันครับฉากตัวนี้เป็นตัวช่วยในเรื่องของประตูตรงกันตามหลักแล้ว ห้ามที่จะให้ไม่ให้ประตูตรงกันตามหลักของคนไทยดังนั้นการดีไซน์ของบ้านหลังนี้จะมีตัวช่วยในเรื่องของการกันครับ การดีไซน์บ้านของลักษณะของรูปแบบของพายนะครับ จะเป็นหลักของฮวงจุ้ยอีกด้านหนึ่งครับ ที่เป็นพิเศษเลยคือห้องนอนหลัก ห้องนอนหลักนี้ถูกวางในทิศทางที่ถูกต้อง แล้วการดีไซน์โดยรวมทั้งช่องแสง รวมไปจนถึงการที่ออกแบบหัวนอน ทั้งหมดทั้งมวลจะอยู่เขาเรียกคำว่าการตีโอบซับครับ หลักของฮวงจุ้ยตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการที่คนมาพักอาศัยแล้วจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราลองมาดูห้องเล็กกันครับ ครับสำหรับบ้านในรูปแบบของพายนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนในชั้น สอง มีห้องนอน master bedroom หนึ่ง และ สอง ห้องนอนเล็กครับ การดีไซน์ของ สอง ห้องนอนเล็กเนี้ยเหมาะสมที่สุดสำหรับการให้ลูกหลานของท่านอยู่ เพราะมันคือทิศทางของด้านเรื่องของการศึกษาครับ จะทำให้ลูกหลานของท่านเจริญในด้านการศึกษาเป็นพิเศษครับ สำหรับท่านทั้งหลายที่เลือกโครงการหมู่บ้านสัมมากร ไพร์ม เซเว่น แห่งนี้ ท่านใดที่เลือกรูปแบบบ้านได้ สาม รูปแบบนี้ เลือกเอาเองเลยครับ เหมาะสมกับดวงชะตาของท่านยังไง เรียนเชิญเลยครับ